กล่าวถึงผู้กล้า ทุกคนคงจินตนาการถึงอัศวินในชุดเกราะสุดเท่ ถือโล่ ถือดาบ คาบลูกชิ้นปิ้งหน้าโรงเรียน เดี๋ยวนะ เอาใหม่เอาใหม่ กล่าวถึงผู้กล้า ทุกคนคงจินตนาการถึงอัศวินในชุดเกราะสุดเท่ ถือดาบ ถือโล่ ขอโปรโมทช่องหน่อยครับ สแกนยัง สแกนยัง อีอี เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ท่ามกลางเหล่าผู้กล้าทั้งหลาย จะมีผู้กล้าอยู่คนหนึ่งที่ ใช้แคนดี้ยักษ์เป็นอาวุธ แต่ก็มดขึ้นประจำ ช่วยด้วย และที่สำคัญ เธอคนนี้มีกระเพาะที่ใหญ่ยิ่งกว่าหลุมดำ สามารถสวบได้ทุกสิ่งที่ขวางหน้า ใช่แล้ว ชื่อของเขาก็คือ FoodieFo สวัสดีทุกคนที่มาดูยานะคะ ว้าว ทุกคนมากันเยอะมากเลย สุดยอดนักล่าอาหาร FoodieFo เองค่ะ เป็นครั้งแรกเลยที่มามารุยะ ตื่นเต้นเงียบวันนี้ฟูดี้มีเพลงมาร้องให้ฟังด้วยนะ ดูนี้มีตุนขนมใหญ่หลวง ฉันเลยห่วงห่วงตู้เย็นฉันอยู่ every day แน่ละเราชอบโอเล่ เป็นเด็กน้อยกินเล แล้วยังหันเฮไปกินไก่ จบไปแล้วกับ Free Stage เป็นไงคะ มีไหมล่ะ ใครที่อยากติดตามฟูดี้ก็สามารถติดตามได้ที่ช่องทางตรงนี้เลยนะคะ ว้าว มาเป็นคนหิวด้วยกันนะคะ